I was busy thinking.
ออมสินเผยคุณสมบัติผู้กู้เงินฉุกเฉิน อาชีพอิสระรายได้ประจำมีสิทธิ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนนะครับนี่มติชนออนไลน์นะครับ ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ออมสิน เขาจะมีเงินกู้ฉุกเฉินไง นี่เดี๋ยวมาอ่านข้อมูลนะครับ ด่วนออมสินเผยคุณสมบัติผู้กู้เงินฉุกเฉินอาชีพอิสระรายได้ประจำมีสิทธิ์นะครับ ตามที่ออมสินได้ เตรียมดำเนินการโครงการสินเชื่อฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจาก โควิด-19 นะครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีธนาคารออมสินเปิดโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน ช่วยโควิด 2019 นะครับ ทั้งผู้มีอาชีพอิสระและผู้มีรายได้ประจำนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 10,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่ 0.10% ต่อเดือนนะครับ ผ่อนชำระสูงสุด 24 เดือนหรือ 2 ปีไม่ต้องชำระเงินกู้ 6 งวดแรก คุณสมบัติมีดังนี้นะครับ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป ขอย้ำ 20 ปีขึ้นไปนะครับ รายได้ มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะครับ ผมยังไม่ถึงเลย <laughs> รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ 3 มีที่อยู่อาศัยแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้ เขาจะสามารถตามตัวเราได้ให้เรามาใช้หนี้นะครับ แล้วก็ 4 ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับ 5 ประกอบอาชีพอิสระ เช่น นี่เน้นย้ำนะครับ พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถแท็กซี่นะครับ มัคคุเทศก์นะครับ 6 นะครับ ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 6 ข้อนะ ต่อไปโครงการสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้มีรายได้ประจำ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน ผ่อนชำระสูงสุด 3 ปี มีคุณสมบัติดังนี้นะครับ 1. เป็นผู้มีรายได้ประจำนะครับ มีรายได้ประจำนะ 2. มีที่อยู่อาศัยแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ทวงหนี้ได้ <laughs> ถามหนี้ได้นะ ประมาณนั้น ไม่หนีหนี้อ่ะ ต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์เพื่อค้ำประกันนะครับ 50,000 ต้องมีคนค้ำมีหลักค้ำนะครับ ส่วน 10,000 ไม่ต้องมีนะ แล้วก็ 4 ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับ ข้อนี้น่าจะกระทบกันหมดอะเนาะ แล้วก็สรุปว่าทั้งนี้ธนาคารออมสินจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ตามนี้นะครับ GSBORTH นะครับ ในวันที่ 15 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งหลังจากเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวและผ่านนะครับ กรอกแล้วผ่านอ่ะ จะมี SMS แจ้งเตือนลูกค้าที่ได้รับอนุมัติวงเงินนะครับ ก็คือวันที่ 15 เนี่ย กดเข้าไป กรอกข้อมูลเลย นี่มาตรการช่วยเหลือ ประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตุ๊ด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 นะครับ ถ้าผ่านแล้วเขาจะส่ง SMS มาบอกนะครับ จบนะครับ ข่าวประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ ไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ